สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับหลังแนวทางตำลาวออกครับพี่น้องเนาะก็จะมาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี พร้อมกับปล่อยต่องวดสามสำนักเช่นเคยเด้อครับผม ครับ ก็มี อ่าสามถึงสี่เซียนครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้เขาบ่ว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์หรือว่าหกแปดแปดหกครับผมแล้วก็ เลขเด่นเดินดีเก้ามาเชียร์ พ่อลาดพร้าวครับผมสามสำนักก็จะปล่อยต่องวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน เป็นแนวทางในงวดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกสิบแปดเด้อครับผมตำลาว สองทุ่มครึ่งครับ ในส่วนเลขของสามสำนักครับพี่น้องเนาะ ครับเก่ามาเชียร์กับพอลาดพร้าวกับประกบคู่กันมากครับผมหกแปดแปดหกครับทั้งสั้นแหละครับพี่น้องเนาะสามสำนักนี่ทีมบ่ได้เด้อครับผมสามารถที่จะเอามา กลางตัวเด่นแล้วก็วิ่นกันเลยครับพี่น้องเนาะครับผมว่าหันเด่นดีเพิ่นรุดครับผมแต่ว่าในส่วนของ เก่ามาเชียร์กับพอลาดพร้าวก็ยังประกบคู่กันมาครับผมอาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเดินดีครับผม อาทิตย์นี้ก็ถือว่ามา ครับพี่น้องเนาะ งวดวันจันทร์วันหันกับเขาศูนย์ศูนย์ครับผม ครับ วันศุกร์ก่อนหน้านั้นกับเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องอาจารย์เอ ครับวันพุธอย่าเผลอเด้อครับผมอาจารย์เอ ตามต่อเพิ่นครับพี่น้องเนาะจันทร์พุธศุกร์นี่ทิมบ่ได้เด้อครับผมแต่ละเซียนครับพี่น้องเนาะครับตามอาจารย์ได้ก็ลองติดตามเพิ่นต่อครับผมพ่อเสิร์ชครับพี่น้อง วันศุกร์วันหันกับแตกสามตัววันจันทร์กับเข่าหกแปดแปดหกครับผม แล้วก็ในส่วนของอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวในคลิปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ชุดปล่อยต่องวดสามสำนักแล้วก็ ชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อ ครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่เมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวย ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ติดไว้ครับพี่น้องไปรับชมรับฟัง ชุดสรุปแล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกครับพี่น้อง อาจารย์เอปันโชคครับ เข่าศูนย์ศูนย์ครับพี่น้องเนาะนี่ครับผม มาตัวใดก็ไม่รอดครับผมเพิ่น จัดให้คักแล้วครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอนี่ ครับ ขนาดเพิ่นว่าได้เป็นตัวเด่นของเพิ่นเด้อครับผมเพิ่นก็ยังมีอ่า ชุดที่ว่า ศูนย์ศูนย์ได้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอปันโชคครับ เข้าศูนย์ศูนย์ครับผม พ่อเสิร์ชครับพี่น้องเด่นเข้าที่แปดครับพี่น้องเนาะ เลขออกหกแปดแปดหกครับผม ครับ พ่อเสิร์ช เข้าตัว เด่นและก็เข้าสองตัวบนครับผม ตำลาวอาจารย์เอกครับพี่น้องครับอาจารย์เอกเข้าเด่นแปดแล้วก็ประกบคู่ชุดเต็มครับพี่น้องเนาะ แปดหก ตรงๆครับผม อาจารย์เอก ครับนี่ก็ถือว่า เดินดีครับผมสำหรับอาจารย์เอก ครับเผลอบ่ได้คือกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข แต้มเดียวครับผมแปดเจ็ดออกแปดหก นี่เข้าแปดหกตรงๆครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมเลขวิ่งบนล่าง กอดข้อกันมากครับผมครับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อครับผมเดินดีมากกว่าหลุดบ่แม่นว่าบ่หลุดครับพี่น้องเนาะเดินดีมากกว่าหลุด งวดนี้หกแปดกอดคอกันครับผม มาที่ในส่วนเลขของ อ่าเขาตัวเด่นนะครับผม อาจารย์ผู้วิ่งลูดครับพี่น้องเนาะเข้าที่แปดครับพี่น้อง ครับ อาจารย์ผู้ก็แต้มเดียวครับผมแปดเจ็ดออกแปดหก แปดสี่ศูนย์ครับผมจะได้ แม่แสงจันทร์ครับแม่แสงจันทร์ งวดนี้เลขวิ่นเพนมาครับผมหลังจากที่มาสองงวดงวดนี้เขาตัวตัวเด่นแค่แปดได้ครับผม เลขวินไม่มาครับพี่น้องเนาะแม่แสงจันทร์ เข้าแปด พ่อชนินครับผม ชุดเต็มออกตัวกลับเลยครับผมหกแปด ครับ หกแปดเลขดับบนเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะ ดับบนสี่กับห้าไม่มีครับผม ดับหลักร้อยห้าหนึ่งเจ็ดไม่มาครับผมหลักร้อยมาศูนย์ครับ ดับเอาอยู่ครับพี่น้อง พ่อไพบูลย์ครับผมครับ เด่นหาตัวครับ ถือมามาตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับผม ปกติจะมาสองตัวครับ เข้าแปด พ่อลาดพร้าวครับผม แปดชนแปดแปดมาครับผมงวดนี้ เข้าแปด ครับพี่น้องเนาะทั้งสองสูตร สูตรเก้ามาเชียร์ครับผม เข้าหกครับนี่คือ ประกบคู่กันเด้อครับผมประกบคู่กัน สามสำนัก พ่อลาดพร้าวเก้ามาเชียร์เด่นเดินดี เผลอไม่ได้ครับพี่น้องเนาะเผลอบ่ได้เด้อครับผม ครับนี่ก็จะมาปล่อยต่องวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันเลยครับผมครับ มาที่เลขของ พ่อลาดพร้าวกันเลยครับพี่น้องเนาะ พอลาดพร้าวงวดวันที่ยี่สิบสองครับผมหรือว่าตำล่าวันพุธ ครับยี่สิบสองมกราคมหกสิบแปด เด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองครับผม ครับ สูตรที่สองได้สามกับหกครับพี่น้อง สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองสูตรที่สองได้สามกับหก มาเบิ่ง ในส่วนของเก่ามาเชียร์ด้วยครับผมบัดนี้ นี่ครับผม วิ่งกันมาอีกว่าครับพี่น้อง งวดนี้เก้ามาเชียร์ได้ห้าหกเจ็ดครับห้าหกเจ็ด ได้ห้าหกเจ็ด เอา นี่ครับ พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ อีกหนึ่งสำนักครับผมอีกหนึ่งสำนัก เป็นเด่นเดินดีครับพี่น้อง เด่นเดินดี ครับ เอามีชนกันอยู่ด้วยครับผมนี่ หกเจ็ดหกเจ็ดชนกัน หกก็ชนกันอีก นี่แหละครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ้งครับผมครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบเบิ้งอีกหลายๆสำนักครับพี่น้องเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆสำนักครับ เป็นข้อมูลเปรียบเทียบเบิ้งก่อนเด้อครับผมนี่สามสำนักปล่อยต่องวด พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีเก้ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันพ่อลาดพร้าวกับเก้ามาเชียร์ประกบคู่กันเด่นเดินดีเพิ่นหลุด งวดนี้เบิ้งไปน้ำกันครับ สามสำนักเช่นเคย เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ก็มาถึงสรุปแล้วก็ มานำเสนอแบบต่องวดสามสำนักให้พี่น้องที่ได้พิจารณากันก่อนครับผม ขอให้พี่น้องที่โชคดีครับยี่สิบสองมกราคมหกสิบแปดตำลาวสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ